ช่องทำนายฝันไขความลับสวัสดีครับ วันนี้เราขอนำเสนอความฝันนะครับ เป็นอีกหนึ่งฝันที่คนฝันบ่อยพอสมควรนะครับ นั่นก็คือ ฝันเห็นฟัน ซึ่งเราจะรวบรวมความฝันเกี่ยวกับฟันทั้งหมดมาไว้ให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ ก็จะมีฝันเห็นฟัน หมอฟัน แปรงสีฟัน ฟันคุด ฟันร่วงหมดปาก ความฝันคำทำนายจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปเริ่มฟังกันเลยครับ ฝันเห็นฟัน ฟันหัก หรือฟันงอกใหม่ จะมีความหมายที่ดีหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับลักษณะการเคลื่อนที่ของฟัน ว่าเป็นการหักหรือการงอกใหม่ และฟันที่หักนั้นเป็นฟันบนหรือฟันล่าง หากฝันเห็นฟันบนตัวเองหัก บิ่น หรือแตก คุณมีโอกาสเสียญาติผู้ใหญ่ในครอบครัวที่มีบุญคุณต่อคุณมาก หากฝันเห็นฟันล่างหัก บิ่น หรือแตก คุณมีโอกาสเสียญาติผู้ใหญ่ฝั่งแม่ ซึ่งเสียชีวิตจากโรคภัยไข้เจ็บหรือโรคชรา หากฝันเห็นฟันงอกใหม่ จะมีคนแปลกหน้าเข้ามาขอความช่วยเหลือ หรือมาขออยู่ที่บ้าน ซึ่งอาจจะนำความเดือดร้อนมาให้ เลขนำโชค 18 08 188 108 883 ต่อไปฝันเห็นหมอฟันนะครับ ฝันเห็นหมอฟันหรือไปหาหมอรักษาฟัน ช่วงนี้ควรระวังอุบัติเหตุแบบไม่คาดฝัน โดยเฉพาะกับญาติผู้ใหญ่จะมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายเป็นๆหายๆ ป่วยออดๆแอดๆ และจะมีวิกฤตเกิดขึ้น ดำเนินธุรกิจไม่ราบรื่น การลงทุนหรือแผนงานต่างๆที่วางไว้ หรือสิ่งที่วางไว้จะไม่เป็นไปตามที่คิด เลขนำโชค 13 30 15 145 137 123 ต่อไปฝันเห็นแปรงสีฟัน คำทำนาย ต้องระวังเป็นพิเศษเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของผู้ใหญ่ที่ไม่ค่อยจะปกติ คอยดูแลตัวเอง อย่าเครียดเกินจนป่วย การตัดสินใจของท่านจะมีคนกังหา เกิดเป็นประเด็นไม่จบง่ายๆ ให้ระวังเรื่องการเผชิญหน้า ตั้งใจทำหน้าที่ของคุณให้เต็มที่ แล้วผลดีจะตามมา และหากลงมือทำในสิ่งที่เคยทำผิดหวังแล้ว สิ่งนั้นจะกลับกลายเป็นจริงตามหวัง เลขนำโชค 47 59 21 948 982 655 ต่อไปสุดท้ายนะครับ ฝันเห็นฟันคุด ฝันว่ามีฟันคุดขึ้นควรต้องระวังความเสียหายที่จะเกิดจากความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ที่มีมากเกินไป ควรรับฟังความคิดเห็นจากคนรอบข้างบ้าง เพื่อประกอบการตัดสินใจ และป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เลขนำโชค 2037 61 735 871 059 อ๋อยังมีอีกหนึ่งข้อนะครับที่เกือบลืมไปเลย ก็จะเป็นฝันเห็นฟันร่วงหมดปาก คุณมีโอกาสจะได้เดินทางไปต่างถิ่น ต่างแดน หรือต่างประเทศ เป็นการเดินทางไกล ซึ่งคุณจะไม่มีเวลาได้พักผ่อน จึงเหนื่อยล้าและไม่มีกำลังใจในการทำงานอื่นๆ มีโอกาสจะทะเลาะกับคนรอบข้าง เพราะควบคุมตัวเองไม่อยู่ หรือการเจรจาของท่านเองทำให้นำความเดือดร้อนมาให้คุณมีเกณฑ์ได้งานใหม่ หรือเรื่องที่ต้องทำให้เปลี่ยนงานใหม่ ระวังโดนแทงข้างหลัง มีคนนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ เลขนำโชค 85 23 05 235 082 492 ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับความฝันเห็นฟันนะครับ ใครฝันเห็นฟันรูปแบบไหนกันบ้างครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ช่องของเราฝาก Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ก็ได้นะครับ เพื่อให้ช่องของเรานะครับ มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับ